ต้องยัดใกล้ๆแล้วมั้ง ต้องยัดใกล้ๆต้องยัดใกล้ๆเรียบร้อยครับผม โคตรแรงบอกได้เลย xshot นะผมก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม xshot นะผมในด่านมัมมี่นะผมในสนามเด็กเล่นนะผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวปืน 8.5 ที่เป็นลูกซองนะผมว่าจะแรงแค่ไหนนะผม มาครับผมเราไปติดตามดูกันเลยดีกว่าครับ มาครับมีคนเป็นแล้ว เรียบร้อยร้อยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพ่นนี่ครับเพ่นนี่ครับท่านผู้ชมเพ่นนี่ครับเพ่นนี่ครับเพ่นนี่ครับ เป็นผีครึ่งห้องแล้วครับภายในไม่กี่นาที ไม่ถึงนาทีแล้วซ้ำนะครับ มาครับผมเราก็วิ่งตามของเราครับผม ห้องเขาไม่ โนนะครับผมไม่โน LVK นะครับผมแต่โน L แต่โน AGB นะครับผม มาครับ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  มาแล้วมาแล้ว มาครับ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  ไปดีกว่าครับท่านผู้ชมครับผมวิ่งดีครับเอ้าเรียบร้อย ตายเลยครับผม เฮ้ยมีดเราวิ่งช้าเหลือเกิน ไปครับไปครับ มาครับผม ไปครับไปครับต้องได้ละต้องได้ละในวันนี้เอ้าโหเพื่อนชนเกินไป ไปครับไปครับไปครับ เฮ้ยเฮ้ย เอา เอาได้ไหมนะได้ไหมนะเอาดิเพื่อนเอาดิลุยดิเพื่อน โอ้โหชิดเฉียดไปนิดเดียวเฉียดไปนิดเดียวท่านผู้ชม ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับ เอาครับมาครับ โอ้ยวิ่งไวจัดเลย ไปครับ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 
หัวร้อนดิสัตว์หัวร้อนดิแม่หัวร้อนดิสัตว์
ไปเลยครับไปเลยครับ
เหี้ยเห็นกูเฉยไอ้สัตว์
อุ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วท่านผู้ชม นี่ไงนี่ไง ขอหัวได้ป่ะล่ะขอหัวได้ป่ะล่ะท่านผู้ชม มาครับผม ก็ ผีชนะครับผมปะ เนี่ยครับผม no AGB Pro ปากนะครับผมปะเราไป
โอ้กูมาขึ้นคนเดียวแม่งขึ้นกันเต็ม
มาครับมาครับ โอ้ใครเขาชอบแฟดกันอีกแล้ววะเฮ้ย แฟดจัง อ้าวข้างบนนั้นเป็นนะครับผม เป็นเยอะด้วยเป็นเยอะด้วย มาครับมาครับ เป็นเยอะซะด้วยครับผม มาครับมาครับท่านผู้ชมครับ หุยหุยหุย
เฮ้ย
มาครับสับหลอกไป สับหลอกไปดิสับหลอกไปดิ <laughs> สับหลอกไปดิเพื่อน เอ้า โอ้โหติดอะไรตรงนี้อีกนะท่านผู้ชม ทุกที เรียบร้อยครับผมแตกครับผม ไปครับไปครับ มาเพื่อนอยู่นู่นใช่ไหม เขามานี่วะเขาจะมานี่วะ มาโดนลุมแล้วโดนลุมแล้วไม่เหลือ ไม่รอดเรียบร้อย เสร็จหมดอะครับบอกเลย เหลือตรงนู้นครับเหลือตรงนู้นครับ เหลือระเบียงครับผม ไปครับไปครับ มา เอาไปเพื่อนบุกดิเพื่อนบุกดิบุกดิ เพื่อนบุกดิเพื่อนบุกดิ แตก เรียบร้อยครับผม เหลือคนนึงครับ เหลือคนหนึ่งครับผม อยู่ไหนว่า ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงนะ ไปไป อยู่ในบ้านเธออยู่ตรงไหนวะในบ้าน เอ้ย อยู่ไหนวะ เดินอย่างเต่าเลยท่านผู้ชม นี่ไงอยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวขึ้นไปหานะเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นไปหานะครับ เอา โอ้ตกอีกตกอีก ไปครับไปครับ ไปเพื่อนขึ้นเนี่ยขึ้นแล้วไม่รู้ว่า ผมต้องได้คิวแน่ๆ นิดเดียว โอ้ย นิดเดียว นิดเดียว โห เอาเพื่อนเอามาดิเอามาดิเพื่อนเอามาดิเพื่อน ไม่มีใครโดนเลยครับเพื่อนท่านผู้ชม จะตายไหมเนี่ยคนนี้จะตายไหมเนี่ยเฮ้ย ไปครับไปครับ ไปครับโดนพับจีครับโดนพับจีครับ เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม สวย สวยพี่สวย
น้องกูไอ้สัตว์ต้องถึงมือกูหน่อยสัตว์
ไปครับ เรามาลุยกันต่อเลยว่าตอนนี้เราจะไม่เป็นมัมมี่แล้วครับผม เราจะเป็นแบบผีเอ้ยเป็นคนพูดผิด ไปครับไปครับ จะบังทำไมเพื่อน เป็นบ้าวะเพื่อนเป็นบ้าวะวินเป็นบ้าครับ แตกไหมอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  หนีได้อย่างหวุดหวิดครับท่านผู้ชมครับ ว่าเขามาแล้วว่ะ อุ้ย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  แน่จะเอาผมหมอจะเอาผมหมอ
เราเรียกคุณโดนเลย เอาเลย ค้อนของมัน
เข้ามุมไปดิเข้ามุมไปดิ
แนะนำเนี่ยอะไรกันโอ้ ถ้าจะเป็นก็จะญี่ปุ่น
เอาวะ เอาวะเอาวะ
ไปออกหรือ
เราไม่กล้าวะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเป็นผีว่ะ
เจอแล้วเพื่อน มันลำบากไปคนอื่นอ่ะ
ไปครับไปครับ ล่าดีกว่าเรา ล่ามัมมี่กันดีกว่าครับผม อยู่ไหนกันหมดวะมัมมี่เนี่ย เรียบร้อยแตก สวัสดีครับผม เอาวะเจอแล้ววะ แน่นั่นแน่ รู้ดีซะด้วยรู้ดีซะด้วย ไปครับ อยู่ตรงนี้ดีกว่าที่ประจำของเราครับ ช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อน นี่แน่ นี่แน่ มาแล้ววะ เต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับผม อุ้ยตกใจตกใจ ท่านผู้ชมตกใจปะ ผมรู้ท่านผู้ชมก็ตกใจเหมือนผมอะ โอ้ มาแล้ววะมาแล้ววะ เรียบร้อยเปิดโล่ไม่สำเร็จ แน่ เอาครับยิงครับยิงครับ นี่คือการยิงแหลกระยะไกลเรียบร้อยแต่ นี่ ยังดีดเลยท่านผู้ชม จะดีดไปไหนครับ จะดีดไปไหนครับเนี่ย มาแล้ววะผีมาแล้ววะ น่ากลัววะ ฉันขอหยุดเธอเอาไว้ตรงนี้ได้ไหม เอาวะเอาวะ อย่างนัวเลยท่านผู้ชมอย่างนัว นี่แน่นี่แน่ อุ้ยเรียบร้อยครับผม
โอ้ปืนโคตรมันเลย
ก็ผมว่ามันก็แรงอยู่นะท่านผู้ชม ถือว่าแรงใช้ได้ผมว่า แม่งโคตรแรง ยิงทีมัมมี่ปิวอะ
แม่ตามไปแล้
ไปครับไปครับ ไม่มีใครเป็นครับตรงนี้ไม่มีใครเป็นครับ
คนเป็นปิงอ่ะ
มาครับเตรียมรับมือครับ นู่นครับเป็นครับนู่นครับ อะไรกันวะนั่นนี่ เขายิงอะไรกันวะน่ะ ยิงอะไรกันครับเนี่ยยิงอะไรกันครับเนี่ย เอา เพื่อนวาร์ปเพื่อนวาร์ป
ดูมันปิงอ่ะมันเป็นปิงอ่ะพี่เอา
เพื่อนวาร์ปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาใครตาย
เอา ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เอาว่ะต้องมีคนตายแล้วผมว่าจะมีคนตายแล้ว
ปอนอยู่ไหนวะ
จะมีคนตายสักคนเนี่ย
ปอนมายืมต่อ
นี่แน่ มากันแล้วมากันแล้ว นี่ครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ไปไหนหมดวะ
มัมมี่ถึงกับร้องเลยครับไม่มาบุกเลยครับ ไม่รู้ว่าขี้ขาดตาขาวหรือเปล่านะครับผม หายไปเลย หายไปเลย สงสัยต้องล่าวะท่านผู้ชมไม่งั้นไม่มันว่ะ ทำให้คนดูครับทำให้คนดูครับ นี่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 
กูเหรอ
ผีมาปะวะ
ใครล่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหยิงไม่เข้าเลยเรียบร้อยแตก
ไอ้ที่โหลสุดอะปิงอ่ะ
ไปครับไปครับ โอ้โหโอ้โห ยังดีเลยท่านผู้ชมเรียบร้อยแตก แตกครับผม
เอาให้กูโหลดเกมเสร็จก่อน
ไปครับล่าเลยครับมีมัมมี่ ก็ต้องมี คนเนี่ยครับ เฮ้ยผมพูดอะไรของผมเนี่ย
เกมให้เสร็จก่อน
มาแล้วมาแล้ว นี่ไง ดูครับดูครับดูครับเข้ามุมครับดูเทคนิคการเข้ามุมครับ ต้องแตกแล้วล่ะเรียบร้อยแตก ไม่ปลอดภัยครับผมบอกเลยว่าไม่ปลอดภัยครับ ขึ้นดีกว่าครับขึ้นหิ้งดีกว่า ลูกดอกผมหมดแล้ววันนี้ เน้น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  ขี่มาแล้วเรียบร้อยครับ แตกไหมแตกไหม เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ แตก มาครับมาครับ มาครับผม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  เรียบร้อยแตก วิ่งดีครับวิ่งดีครับ โอ้โห รอดว่ะรอดว่ะ ใช้ได้อยู่ครับผม มาครับมาครับ ไปครับที่เดิมของประจำของเราดีกว่าท่านผู้ชม
เออนั่นแหละปิง โอ้ยปิงผมนิดเดียวเองอะ
แม่งมันจริงปืนนี้
เออไม่กระตุกด้วยไงก็
เอาวะเป็นปะเนี่ยเฮ้ยวินเป็นปะเนี่ย
แดง
เกือบไป ใครเป็นล่ะครับใครเป็นล่ะครับผม เรียบร้อยลงไปดิ ลงไปดิ ลงไปดิ เอาครับยัดครับยัดครับ ยัดครับ ต้องยัดใกล้ๆแล้วมั้ง ต้องยัดใกล้ๆต้องยัดใกล้ๆเรียบร้อยครับผม โคตรแรงบอกได้เลยโคตรแรง จะแรงไปไหนอะ สงสัยต้อง ล่าอีกแล้วมั้งเนี่ยท่านผู้ชม มาแล้ววะมาแล้ววะ อะไรกันครับนั่น ยัดดิครับยัดดิครับ ยัดดิครับ แตกไหมแตกไหมแตกไหม เรียบร้อยโอ้โห จะแรงมาไหนท่านผู้ชมเห็นปะผมบอกแล้วปืนนี้แม่งโคตรแรง นี่ไง เฮ้ยอะไรอีกแล้วนั่น มาเลยครับมาเลยครับผม เน้นๆขอเนื้อเรียบร้อยแตก อย่างไวเลยท่านผู้ชม10 วิ10 วิแตก เฮ้ยเพื่อนอะไรกันครับเนี่ย มาแล้วเรียบร้อยไปไหมช่วยเพื่อนเลยช่วยเพื่อนเร็ว ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย อุ้ยมาแล้ววะ มาแล้ววะ อะไรครับนั่นอะไรครับนั่น ไปดีกว่าเราขึ้นประจำดีกว่า เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก ยังไงครับยังไงครับ ไม่มีครับยังไม่มีครับ ยังไม่มีม้าครับยังไม่มีม้าครับ ผมว่าผมแมวกระสุนได้ป่าวะ นี่เดินผ่านมามี่เลยกระสุนร้อนๆเลยท่านผู้ชม ไปครับไปครับ แน่นั่นแน่ เพื่อนเราหิวว่ะเพื่อนเราหิวว่ะ เรียบร้อยบอกเลย เรียบร้อยครับผม จะแรงไปไหนอ่ะ เอาไป จะแรงไปไหนครับเนี่ย ไปครับล่าเลยวะ จะหมดตาแล้ว ดูครับดูครับยังดีดอ่ะ ยังดีดมัมมี่ไปโคตรไกล โอ้โหใครว่าขยันแฟดจัง โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับผมกับ ปืน 8.5 เป็นลูกซองนะครับผมในด่านมัมมี่นะผมถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะผมสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับผม
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.